มาครับใครที่มีปัญหาปลวกขึ้นบ้านแบบผมเนี่ยกำจัดยังไงก็ไม่หายไม่หมดสักทีนะครับมันยังกลับมากินไม้กินบ้านของเราอยู่เป็นประจำวันนี้ผมจะสอนวิธีการแก้แค้นปลวกพวกนี้ครับ ฟังไม่ผิดครับการแก้แค้นนะครับไม่ใช่ฆ่านะครับการฆ่าปลวกเนี่ยไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะฮะตรงห้องเก็บของของผมเนี่ยมันมีส่วนประกอบเป็นไม้นะครับเป็นโครงสร้างเป็นไม้ปลวกนี่ชอบมาขึ้นเลยใช้บริษัทกำจัดปลวกมาละ 2-3 รอบนะครับผ่านไป 5-6 เดือนมันกลับมาอีกเพราะฉะนั้นเราจะใช้สารอะไรมากำจัดมันถ้ารังปลวกมันยังอยู่รอบๆบ้านเรามันก็ยังกลับมาอีกครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาแก้แค้นปลวกพวกนี้กันนี่เผลอไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เข้ามาดูหลายเดือนแป๊บเดียวมันมาขึ้นมากินไม้หมดเลยดูทางเดินปลวกครับแสดงว่ารังปลวกมันอยู่ใกล้ๆบ้านของเรานี่แหละนะครับอย่างบ้านของผมเนี่ยก็มาสำรวจดูสิ นี่มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับจอมปลวกจอมนี้มันอยู่มานานแล้วล่ะครับผมก็หาวิธีกำจัดมันแต่ก็ไม่เคยตายสักทีก็ไม่เป็นไรครับฆ่าไม่ตายมันไปขึ้นบ้านเราเราก็มาบุกบ้านมันบ้างโดยผมจะใช้ของดีจากรังปลวกรังนี้แหละครับของดีที่มีชื่อว่าจาวปลวกนะครับเราจะเอาจาวปลวกไปทำน้ำหมักจุลินทรีย์ของดีที่ต่างประเทศต้องยกนิ้วให้นะนอกจากเราจะได้แก้แค้นปลวกพวกนั้นแล้วเรายังจะได้น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวกนี่แหละครับเอาไว้หมักดินตอนที่เราผสมดินปลูกเนี่ยหรือว่าเอาไปรดดินบำรุงดินรดพืชพืชจะเจริญเติบโตสวยงามดีมาก แล้วเชื้อจาวปลวกเนี่ยนะครับเอาไปรดที่ไหนเห็ดก็อาจจะเกิดที่นั่นด้วยนะครับเราไปบุกบ้านเขาครั้งเดียวนั่นแหละครับ เราขอจาวปลวกมานิดหน่อยแล้วเราใส่ในถังหมักแบบนี้แล้วเวลาข้าวที่เราทานไม่หมดเหลือทิ้งเนี่ยเราก็เอามาโยนใส่ถังนี้จุลินทรีย์จาวปลวกก็จะขยายตัวเรื่อยๆทำครั้งเดียวครับมีใช้ตลอดชีพจะไปบุกบ้านปลวกก็ใส่ถุงมือนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีปลวกทหารมันกัดมือเราได้ครับบางท่านที่มีความเชื่อก็อาจจะจุดธูปขออนุญาตนะครับที่จะมาขอจาวปลวกจากรังปลวกพวกนี้แต่ผมกับปลวกรังนี้ได้ทำข้อตกลงกันแล้วครับว่า ถ้าพวกปลวกพวกนี้ไปขึ้นบ้านผมผมก็จะมาขอจาวปลวกจากพวกเขาก็ถือว่าสนิทกันพอสมควรจึงไม่ต้องจุดธูปก็ได้ครับจาวปลวกคือส่วนไหน นะครับหลายคนคิดว่าจาวปลวกคือส่วนนี้ตรงแข็งๆเนี่ยครับมันจะเป็นดินเป็นส่วนประกอบเป็น พรุนเป็นโพรงแบบนี้ ตรงนี้ยังไม่ใช่จาวปลวกนะครับเดี๋ยวผมจะขุดต่อไปให้ดูอีกขุดไปเรื่อยๆก็จะเจอครับคุณผู้ชม นี่ของดีของเราอยู่ตรงนี้ครับนี่นะครับเป็นก้อนแบบนี้นะครับก็คือ จาวปลวกตรงนี้แหละครับที่เราจะเอาไป ทำเป็นเชื้อจุลินทรีย์จุลินทรีย์ชั้นยอดย่อยสลายเก่งเมื่อเราบี้บี้ดูนะครับจะมีลักษณะที่อ่อนนิ่มนุ่มนะครับแตกง่าย อันนี้แหละครับคือจาวปลวกที่เราจะเอาไปใช้เจอแข็งๆแบบนี้อยู่อันนี้ยังไม่ใช่นะครับเห็นขาวๆเป็นปุ่มๆตุ่มๆเล็กๆนี่ไหมครับ สีขาวๆคิดว่าเชื้อเห็ดน่าจะเกิดจากตรงนี้แหละครับ ติดดินมาด้วยนิดหน่อยไม่เป็นไรครับได้มาเรียบร้อยครับผมน่าจะได้สัก 5-6 กำมือน่าจะได้ ถ้าใครขุดได้น้อยก็เอามาน้อยๆนะครับถ้าใครได้มากก็เอามามากๆครับถ้าใครสงสารเขาก็เอามานิดหน่อยพอเราจะทำแบบนี้กับเขาแค่ครั้งเดียวครับ จากนั้นก็มีจุลินทรีย์จาวปลวกใช้ยาวๆเลยจากนั้นก็หุงข้าว เป็นข้าวเจ้านะครับขอเป็นข้าวเจ้าเลยเพราะว่าเวลาที่เราเอาไปคลุกกับจาวปลวกมันจะร่วนดีเข้ากันดีอันนี้เป็นข้าวเจ้าเก่าที่มีคนให้ผมมานะครับก็เสียดายผมก็เก็บไว้มันก็จะมีพวกมอด ก็ถือโอกาสเอามาสาธิตในครั้งนี้เลยไหนๆก็กินไม่ได้แล้วเราจะหุงข้าวให้เป็นแบบกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับหรือว่าแข็งเป็นไตเลยถ้าสุกเกินไปมันก็จะเละให้เป็นแบบสุกๆดิบๆเนี่ยจะดีมากเลยครับก็ใช้ข้าวสักครึ่งหม้อ เติมน้ำลงไปให้เท่ากับปริมาณข้าวเลยหรือว่าท่วมข้าวมานิดหน่อยก็พอครับของผมได้แล้วนะครับกึ่งสุกกึ่งดิบมีแข็งมีนิ่มนี่นะครับหยิกลงไปเนี่ยยังมีลักษณะที่แข็งๆอยู่เอาออกมาผึ่งลมไว้รอให้เย็นนะครับ รอให้เย็นสนิทเลยอัตราส่วนผสมปริมาณข้าวกับปริมาณของจาวปลวกเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสนะครับสามารถกะปริมาณเอาได้ครับจาวปลวกเนี่ยถ้าเราเอามาคลุกเคล้ากับข้าวที่เย็นแล้วที่เราหุงวันนี้ข้าวก็จะกลายเป็นอาหารของ จุลินทรีย์จาวปลวกแม้จาวปลวกจะมีแค่น้อยนิดมันก็จะขยายตัวของมันได้ครับเมื่อข้าวเย็นดีแล้วให้เอาจาวปลวกของเรานะครับ คลุกให้เข้ากันให้ทั่วเลย เราจะห่อไว้ด้วยผ้าขาวบางนะครับที่มันระบายอากาศได้อากาศถ่ายเทหรือจะใช้เป็นมุ้งตะข่ายแบบนี้ก็ได้นะครับห่อได้เหมือนกัน จุลินทรีย์จาวปลวกอยู่ในนี้แล้วอาหารก็คือข้าวที่หุงแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอากาศต้องเข้าได้ทุกด้านนะครับวันนี้ผมก็หาอะไรมารองไว้ครับคุณผู้ชมก็จะหาอะไรมารองไว้แบบไหนก็ได้ขอให้อากาศมันเข้าได้ทุกด้านหาอะไรมาครอบไว้ครับจะได้อบเวลาที่ แดดส่องลงไปนะครับก็จะเกิดความร้อนภายในอันนี้ผมใช้ขันช่วยเฉยๆนะครับกระมังที่ผมจะครอบลงไปมันจะได้ไม่ไปติดกับข้าวกับจาวปลวกของเราจะตั้งไว้บนพื้นโดยตรงหรือจะตั้งไว้ข้างบนอะไรก็ได้ครับเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีมดขึ้นมาก่อกวนอย่าให้ข้าวด้านในถูกน้ำถูกฝนนะครับอบไว้แบบนี้เลย5 วันผ่านไปแล้วนะครับผมสังเกตว่าเชื้อ จุลินทรีย์จาวปลวกของเรานั้นเริ่มเดินเราจะเห็นเป็นเส้นใยแบบนี้นะครับเต็มข้าวสีของเชื้อหรือว่าเส้นใยจะเป็นลักษณะสีแบบนี้เลยนะครับสีขาวๆออกหม่นๆนิดนึงแต่ไม่ถึงกับดำเข้มนะครับเมื่อเราจับดูที่ก้อนข้าวของเราก็จะมีความร้อนนะครับนั่นคือจุลินทรีย์ทำงานนั่นเองแบบนี้นะครับ นี่คือใช้ได้เลยแต่เป็นสีเขียวเข้มสีชมพู สีดำหรือสีอื่นที่ไม่ใช่แบบนี้ แสดงว่าไม่ใช่เชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแล้วนะครับ อาจจะเป็นเชื้ออื่นๆ เชื้อรานะครับ เชื้อแบคทีเรียอื่นๆที่ไม่พึงประสงค์นะครับ มันอาจจะมากินข้าว ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เชื้อพวกนั้นมันอาจจะมาลงในข้าวตอนที่เราผึ่ง เพราะว่าข้าวเนี่ยมันไวต่อเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นตอนที่เราผึ่งข้าวรอให้ข้าวเย็นนิดนึงนะฮะ เราก็ต้องรีบเอาจาวปลวกของเรานำมาผสมกับข้าวเลย อย่าปล่อยไว้นานนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานมันอาจจะมีเชื้ออื่นๆสีชมพู สีเขียว สีม่วง สีดำ มันก็อาจจะมากินข้าวของเรา แต่ถ้าเราเอามาผสมอย่างรวดเร็วเมื่อข้าวเย็นแล้ว เราก็จะได้หน้าตาจุลินทรีย์จาวปลวกของเราเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ คือใช้ได้เลย เมื่อเราดมกลิ่นดูเนี่ย กลิ่นจะออกเริ่มเปรี้ยวนิดนึง แต่ไม่เปรี้ยวมากนะครับ เหมือนข้าวหมาก มันจะชัดเจนกลิ่นเหมือนข้าวหมากเนี่ย ตอนที่เราเอาน้ำแช่เข้าไป แต่เมื่อดมดีๆ จะคล้ายกลิ่นของเห็ดเลยครับ เชื้อเดินเต็มที่ ต่อไปเราก็จะเอาไปทำจุลินทรีย์ในรูปแบบน้ำที่สามารถเอาไปรดพืชผักพ่นพืชผักได้ เตรียมถังที่มีฝาปิดมิดชิดไว้นิดนึงนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่า คุณผู้ชมทิ้งลงไปเลยไม่ต้องบี้นะครับ เพราะว่าเชื้อพวกนี้มันก็เป็นเชื้อรานะครับ ก็พยายามอย่าให้มันเข้าสู่ร่างกายเราโดยตรง เปิดน้ำใส่พอท่วมก้อนข้าวก็พอนะครับ ช่วงแรกเนี่ยอย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะ ขยำก้อนข้าวในน้ำนะครับ ถ้าขยำในน้ำสปอร์ของเชื้อราก็จะไม่ฟุ้งกระจายเนี่ยแบบนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวก้อนข้าวก็จะเริ่มเปื่อยยุ่ยไปเองครับ เพราะว่าถูกน้ำเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาให้มิดชิดนะครับ ตั้งไว้ที่มีแสงแดดส่อง เราต้องการความร้อนจากแสงแดดเพื่อให้เชื้อเดินหรือว่าทำงานได้ดีนะครับ เปิดถังมาคน 3 วันครั้งนะครับ แล้วก็รอจนกว่าจะมีฝ้าขาวๆนะครับ นี่คือจุลินทรีย์จาวปลวกนั้นได้เริ่มกินอาหารที่เป็นข้าวที่เราเติมลงไปด้วยในครั้งแรกนะครับ เชื้อจุลินทรีย์ก็จะเดินดีแบบนี้เลยนี่ครับ สีขาวๆสวยๆแบบนี้ ถือว่าเชื้อเดินดีแล้ว เมื่อเห็นบนผิวน้ำมีลักษณะเป็นแบบนี้ ให้เติมน้ำเปล่านะครับ ขึ้นมาอีกสัก 2 เท่าก็ได้ครับ หรือจะเติมน้ำเยอะๆ ขึ้นมาครึ่งถัง เติมถังก็ได้เหมือนกันครับคุณผู้ชม มันไม่ได้มีขีดจำกัด แต่ว่าถ้าเรามีข้าวเหลือ ข้าวที่ทานไม่หมดให้เอาข้าวนั้นนะครับ มาเติมลงถัง เติมได้บ่อยๆเลย เพื่อให้จุลินทรีย์ในถังของเรานั้น ได้มีอาหารกินอยู่ตลอดเวลา และเขาก็จะเจริญเติบโตอยู่ในนี้ตลอดเวลาครับ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว เติมได้หมดเลยนะครับ ขอให้ไม่ติดน้ำแกงมาด้วย แล้วก็ขออย่าให้เป็นข้าวบูดก็เพียงพอครับ ก็สามารถนำมาเติมได้ เมื่อน้ำจุลินทรีย์เต็มถังแล้วเราใช้ไม่ทันมันเยอะเกินไป เราก็ตักน้ำในถังนี้แบ่งไปใส่ถังใหม่นะครับ อีกสักครึ่งถัง แล้วเราก็เติมข้าวลงไปอีกนะครับ ข้าวเหลือทิ้งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราแก้แค้นปลวก แก้แค้นปลวกแค่ครั้งเดียว เรามีจุลินทรีย์ที่ดี จุลินทรีย์ที่ดีกว่าจุลินทรีย์ต่างชาติ อันนี้เรียกว่าจุลินทรีย์สายพันธุ์ไทยที่เป็นสุดยอดเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเราเลยครับทำครั้งเดียว นะครับเติมข้าวอาหารของเขาก็คือข้าว แล้วความร้อนจากแสงแดดนะครับต้องตั้งให้โดนแสงแดดหมั่นมาคนอยู่เป็นประจำนะครับเราก็จะมีจุลินทรีย์จาวปลวกใช้ไปตลอดชีวิตเลยแหละครับอัตราในการใช้เนี่ยผมไม่อยากจะ ให้คุณผู้ชมจำกัดนะครับเพราะว่าผมได้ทดลองใช้มาแล้ว เอาไปรดพืชผักเพียวๆเนี่ยรดต้นไม้เพียวๆเนี่ยก็ยังได้เลยแต่ถ้าเป็นผักใบบางผักใบไม่หนาก็อาจจะผสมน้ำเยอะๆหน่อยอย่างเช่นน้ำ20 ลิตรเราอาจจะใช้จุลินทรีย์จาวปลวกของเรานี้สัก 100-200 ซีซีแบบนี้ก็ได้ครับดินที่รดด้วยจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยจะสมบูรณ์ร่วนซุยดีมากครับเมื่อเอาไปพ่น ต้นไม้พืชผักก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงใบเขียวสวยเลยล่ะครับผมก็จะชอบใช้จุลินทรีย์จาวปลวกตัวนี้เอามาใช้ราดรด ในการผสมดินปลูกในการหมักปุ๋ยหมักดินจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยนะครับใครที่ทำดินปลูกเองหมักปุ๋ยหมักขี้วัวหมักขี้ไก่เองจุลินทรีย์จาวปลวกนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสุดยอดอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมที่พอจะหาจาวปลวกได้แถวแถวบ้านนะครับแถวแถวทุ่งแถวแถวสวนก็สามารถทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบง่ายๆแบบนี้ได้นะครับหรือถ้าหาจาวปลวกไม่ได้เลยผมเห็นใน Shopee ใน Lazada ในออนไลน์เขามีขายด้วยนะครับให้พิมพ์คำว่า จาวปลวกนะครับเขาก็จะมีขายเหมือนกันก็ส่งให้เราถึงบ้านเหมือนกันแต่ผมยังไม่มีขายนะครับผมแค่ทำใช้ในสวนและเห็นปลวกมันอยู่บริเวณบ้านเนี่ยก็ไปขอเข้ามาสักนิดนึงนะครับแลกกันที่เข้ามากินไม้ที่ใต้ถุนบ้านเรานะครับแต่ถ้าทนไม่ไหวก็คงจะเรียกใช้บริการบริษัทกำจัดปลวกแล้วล่ะครับโอเคนะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยินดีมากๆครับสวัสดีครับ